สวัสดีครับผมป๊อบจากร้าน o b d s ดี p นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับของเป็นแบรนด์ของ Juer Ho ร์นะครับแต่เป็นรุ่นพิเศษนะครับคือรุ่น Speed Rider นะครับกล่องลักษหนจะเป็นต้องหน่างนี้นะครับนี่นะครับจะเป็นตัวที่ทางบริษัท Juer Ho ร์นะครับผลิตขึ้นมานะครับจำนวนจำกัดนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะมีโหมดให้ทั้งหมด13โหมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นสปีดไ r เดอร์ t ตัวนี้นะครับคันนี้นะครับติดตั้งในรถนิสสันเทีย a j า1นะปี2004นะครับเป็นปลั๊กเสียบแบบตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับเข้าที่พอร์ตพอร์ตแป้นคันเร่งนะครับของตัวรถเทียน้านะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าปลั๊กอยู่ตรงไหนนะครับปลักคันเร่งนะครับก็จะอยู่เหนือแป้นคันเร่งขึ้นไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ตรงนี้นี่นะครับคือปลั๊กของเทียน่านะครับแค่เราดึงขึ้นนะครับแล้วก็เอาปลั๊กของอุปกรณ์ที่กล่องคันเล่งไฟฟ้าให้ไปนะครับเสียบเข้าแทนก็ใช้งานได้ทันทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโหมดมีอะไรบ้างนะครับโหมดกล่องนะครับก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้โดยปุ่มตรงนี้นะครับก็คือจะมีนะครับศูนย์นี่คือจะเป็นโหมดคันเล่งเดิมรถของโรงงานนะครับคือปิดกล่องนะครับใช้คันเล่งเดิมนะครับ มาดูนะครับสเต็ปหนึ่งโดยการกดปุ่มนี้นะครับหนึ่งสองนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งถึงแปดนี่ก็คือเราสามารถเลือกฟิลคันเร่งที่เราชอบได้นะครับว่าเราชอบฟิลไหนแบบไหนออกตัวแบบไหนนะครับก็คือหนึ่งถึงแปดนะครับเลขศูนย์คือปิดกล่องนะครับต่อไปมาดูนะครับกดไปอีกทีหนึ่งจะเป็นโหมดออโต้นะครับโหมดออโต้ก็คือจะคำนวณนะครับกล่องจะคำนวณ ให้อัตโนมัติจากแรงจากแรงเท้าที่เรากดที่ปั้นคันเร่งนี้นะครับของจะคำนวณให้เลยว่าใช้สเต็ปไหนนะครับต่อไปนะครับจะเป็นโหมดนะครับโหมด B นะครับโหมด B ก็คือโหมดที่ไว้ใช้สําหรับขึ้นเขานะครับเวลารถขึ้นเขานะครับก็ใช้โหมด B นี้ได้เลยนะครับรถจะออกตัวได้ดีขึ้นนะครับต่อไปนะครับจะเป็นโหมด C นะครับโหมด C ก็คือโหมดที่ใช้ปิดควันดำนะครับสําหรับรถที่มีปิดควันดำนะครับรถที่มีควันดำนะครับต้องไปตรวจสภาพนะครับหรือว่า จะต้องเจอด่านนะครับตามท้องถนนนะครับสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับจะปิดความดาได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับโหมดนะครับเขาเรียกว่าโหมด H นะครับโหมด H คือโหมดเดินหอบนะครับมีในตัวนี้นะครับของ Speed Rider G T ตัวนี้นะครับของกัมเบอร r ฮอจะมีโหมด H คือโหมดเดินหอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับเป็นเดินหอบ อ่า่ก็ปิดเดินหอบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดินหอบก็ไม่สามารถขับได้จริงนะครับเป็นการจอดแบบจอดแล้วโชว์เสียงเดินหอบของรถแค่นั้นนะครับก็ใช้งานประมาณนี้ก็เลือกสเต็ปที่เราชอบได้เลยนะครับเลือกตัวหนึ่งสองสามประมาณนี้นะครับเลือกได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข0899695708นะครับมีกล่อง คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับใช้ได้งานกับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับสอบถามรุ่นรถมาได้นะครับติดตั้งได้ทั้งรถเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับปลั๊กเสียบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟได,ได้ทั้งสิ้นนะครับสินค้าตัวนี้มีการรับประกันให้3ปีเต็มนะครับสอบถามเยดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข0899695708นะครับ ดูรีวิวสินค้าได้ที่เพจ f a c e b o o โอบิ s h ช OP นะครับวันนี้ผมป๊อบโอบิ h ช OP ขอขอบคุณนะครับและจบรีวิวกล่องคันเร่งไฟฟ้าจัมเปอร์ฮอสร,รุ่นสป e e ไล i d เ r อร์ GT 13สส,สเต็ปนะครับไว้เท่านี้นะครับถ้าไหนสนใจทักมาได้ขอบคุณมากครับส